เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย สวย เอาไว้ได้ใช้แน่นอนเต็มหน้าแบบนี้ สวยรางวัลก้อนโตฮะ รางวัลก้อนโตกดรับทรัพย์
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกหมู่เหล่ากันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะนายลุยไม่คุยให้มากความเช่นเคยนะวันนี้มีเกมมาแนะนำเช่นเดิมนะครับผม ช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาของ cooktail ครับผม
Wow.
ว่าแล้วก็กดไปเลยแล้วกันนะวัยรุ่นนะ กดไปฮะทีนึงก่อนซ้อมก่อนดูเป็นไงโอเคไหลไปหนุ่มเฮ้ยไหลไปไอ้หนุ่มโอเค โอเค scatter มาขออีกหนึ่งตัวขออีกหนึ่งตัวฮะ ได้ดูหรือเปล่าได้รู้หรือเปล่าอ่ะไปต่อได้รู้แน่นอนมีได้รู้แน่นอนวายได้ใช้ชัวร์แบบนี้ ฮึบฮึบฮึบรอ scatter ครับมาแล้วจัดไป
Wow.
ช่วงเวลาดีๆนะฮะอ่ะตอนนี้นะได้มาละข้างนอกข้างนอกได้ข้างนอกมาประมาณนี้นะกำไรประมาณนี้ก็ไปต่อกันเลยฮะ จัดไปหนุ่ม กดรับมาฮะ โอเคไปดูข้างในต่อนะเป็นไงกดเลยไหมครับหนุ่ม สวย เอาวายมาสวย รอเลยฮะ ไหลยาวไหลเชี่ยว ไปเลย โอเค เหลือ7ทีหนุ่ม ได้วายได้ใช้อย่างนี้ อ่ะมาต่อโอ้โหนึกว่าจะไปต่อนะฮะ กดรับมาก่อน โอ้โห โอ้โห สวยได้วายอย่างนี้ได้ใช้เต็มกราฟ สุดยอดฮะ
Wow.
โอเค ไหลไปไหลไป ผมขอกดญาติกดรับเลยนะ อ่ะไปต่อฮะ โอ้โหนึกว่าจะแตกในอีกรอบนึงโอเคอีกตัวหนึ่งลงไหมหยุดสีหนุ่มโอ้โหเลยไปหน่อยฮะ โอ้โห เอาเป็นว่าแค่นี้ก็ดีแล้วนะฮะ โอเคขออนุญาตขยับขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะไปฮะ โอเคไปแล้วไปแล้วโอ้โหโชคดีที่เรากดเพิ่มมานะ โอเค ไปฮะ โอ้โห5ตัว โชคดีที่เรากดเพิ่มได้ถูกจังหวะนะฮะไปฮะลุยข้างในต่อบึ้มบึ้มแบบบึ้มบึ้มชุดใหญ่ เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย สวย วายได้ใช้แน่นอนเต็มหน้าแบบนี้ สวยรางวัลก้อนโตฮะ รางวัลก้อนโตกดรับทรัพย์กันมาครับเหลืออีกหลายที่อยู่นะเหลืออีกหลายที่อยู่แบบนี้ไปต่อฮะ scatter ข้างในหรือเปล่า อ่ะดูโอ้โหอีกแถวหนึ่งมีไหมมีไหม เมื่อกี้มันเลยไปแล้วอะอ่ะไม่มีไม่เป็นไรฮะ อ๋อ สวยฮะ โอ้โหโอ้โห อ่ะวายได้ใช้ อ่ะเหลืออีกทีนึงฮะ โอเค ก็หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบสบายตัวแบบนี้กด
Wow.
รับรางวัลมาเลยแล้วกันนะไอ้หนุ่มนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอตัวนะฮะลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ